โอเค สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุสุคนเนาะครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวต้นก็สิพาพี่น้อง มารอหาต่อคือเก่าครับพี่น้อง ตอนนี้บรรยากาศก็ แดดหลายครับพี่น้องเพราะว่าออกจากบ้านมาก็สายแน่แล้วครับ บ่รู้ว่ามื้อนี้สิพ้อ ต่ออยู่บ่เนาะครับพี่น้องเพราะว่า มันแดดแห้งหลายครับพี่น้อง ช่องเบิ่งก็บ่ค่อยเห็นแม่เนาะครับ ตอน อาจสิบ่ได้ถ่ายตอนไปล่อเหยื่อหรือว่าไปส่องเบิ่งเนาะครับ ถ้าพ้อรังบ่ต้นก็สิได้ เปิดกล้องเลยเนาะครับ รอลุ้นรอชมนำกันนะครับพี่น้อง พอแล้วครับพี่น้องครับ รังกับประมาณลูกฟุตบอลนี่แหละครับ ก็ถือว่า
ง่ายอยู่แล้วเนาะ
เอาง่ายอยู่ครับพี่น้องเพราะว่าบ่ค่อยสูงนะครับ เดี๋ยวต้นกะสิ เฮ็ดไม้ก่อเอาเนาะครับ รอลุ้นกันครับพี่น้องว่าสิได้ตัวออนไลน์อยู่บ่ โอเคครับพี่น้องครับตอนนี้ก็ เตรียมชุดเตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วครับ เบิ่งครับพี่น้อง สุดยอดเลยครับตัวอ่อนครับพี่น้อง ถือว่า โอเคเลยครับ ไปลุ้นกันต่อนะครับพี่น้องว่าสิมานอีกอยู่บ่ครับ ฟออีกแล้วครับพี่น้องครับ เป็นรังที่สองนะครับ เกาะอยู่นี้กกไม้ใหญ่เลยครับ กะรังกะเท่าๆกันนี่แหละครับ ประมาณลูกฟุตบอลคือกันครับพี่น้อง เดี๋ยวต้นกะสิเตรียมอุปกรณ์หรือว่าใส่ชุดก่อนนะครับพี่น้อง อาจจะบ่เห็นตอนที่บ่ต้นตีต่อเด้อครับ รอสรุปผลงานตอนที่บ่ต้น ตีเสร็จก่อนนะครับพี่น้อง
ไม่ใช่ต่อ ต้นนี้มันคือหล่นคุณจะเอาเลยครับ
เลิกเลย
จะเสียบบ่ต้นฮะ
อืม
ตัวต่อตัวบ่ได้สูง
เบิ่งครับพี่น้อง
พอ
ทิ้งออกไหมแม่มันนะ
ตัวอ่อนก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ ภาพก็อาจจะบ่ได้เห็นตอนที่บ่ต้น
เอาเอา
ขึ้นไปเอาเด้อครับ
โอ้มันจะถอนแสง
มันถ่ายลำบากเนาะครับ
คิดถึงแม่แม่มันนะ
มาเห็นตอนที่บ่ต้น เอาลงแล้วก็
พอแล้ว
โอเคครับพี่น้องครับไปลุ้นกันต่อนะครับถ้าบ่พอก็คือจะเป็นคลิปสั้นๆนี้เด้อครับ
ตัวนี้ห้างยังไงห้างไงด้วยครับ